เหมียวแม่ขอขนมกินหน่อยนะ ขนมนะ แม่หิวข้าวขอขนมกินหน่อยนะเหมียวนะ ขอขนมหน่อย ขนมแม่จะขนมของแม่ของแม่ของแม่ ของฉันของฉันไม่ใช่ของเธอขอหน่อย ขอหน่อย ขนมแม่นะขอหน่อย เอาไม่ให้เหรอไม่ให้เหรอ โอ้ยขี้ถี่แท้คือขี้ถี่ขี้เหนียวขี้ตะนีแท้ของแม่นะหนูเฝ้าอยู่นั่นน่ะไม่ใช่ของหนูนะของแม่นะ <laughs> อันนี้ของแม่นะ <laughs> ขี้ที่แท้ ไม่ ไม่ขี้ที่แท้ว่า ของแม่นะให้แม่กินหน่อยได้ไหมอะขนมน่ะฮะ ขนมให้แม่กินหน่อยนะ ให้แม่กินหน่อยนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะซื้อเดี๋ยวเอาตังค์มาให้เดี๋ยวเอาตังค์มาซื้อนะเดี๋ยวเอาตังค์มาซื้อนะเขาจะให้แม่นะนมให้แม่กินหน่อยนมอ่ะ นมให้แม่กินหน่อยนมอ่ะฮะแม่ขอนะ แม่ขอนะขนมนะโอ๊ยปวดขาโอ๊ยอีแม่เขาเอ้ย ได้ไหมขนมอ่ะขนมแม่กินนะขนมอ่ะ ให้แม่กินหน่อยอ่ะงั้นแม่ซื้อนะแม่ซื้อนะอ่ะเอาเอาตังค์แลกอ่ะให้ได้ไหม เอาตังค์แลกเอาได้ไหม ได้ไหม เอาตังค์แลกได้ไหม ขายไหมขนมนะขายไหม ยังไม่ขายอีกเอาทั้งเงินทั้งขนมอ่ะงกขนาดนี้เชียวเหรอ งกขนาดนี้เหรอตังก็จะเอาขนมก็จะเอาโอ้ย โอ้ย ไอ้ลูกทรพี <laughs> ไอ้ลูกทรพี เอาตังมา <laughs> เอาตังฉันขึ้นมาหนมไม่ให้อ่ะหนมไม่ให้เอาตังแม่มา ตังเอาไม่ตังแม่มา <laughs> งั้นหนมมาให้แน่หนมขอหนมหน่อยขอหนมหน่อยนะขอหนมหน่อยนะนั้นตังเอาคืนมาตังเอาตังคืนมาตัง <laughs> ได้ไหมให้ฉันโอ้ยตกไปแล้วว่าสนใจแล้วเรียบบัดนี้เอ้า หนาเงินหนาเงิน อีหนาเงินอีหนาเงินไออีหนาเงิน หนาเงินเอาเอาเอา ขอนมหน่อยล่ะ